แชมป์56
แล้วพวกนู้นเป็นไงไม่ได้เป็นไงลูกมันต้องพัฒนาตรงไหนบ้างอะ เราบอกที่เราบอกแต่ละคนนะพอเห็นไหม ที่สุพรรณศูนย์หน้า53เป็นไง
ก็ยังนิ่งยังไม่มีแรงเท่าไหร่
ไม่มีแรง
ครับยังเกี่ยวว่าไม่ค่อยอยู่ครับ
เบสิกทักษะใช้ได้ไหม
ก็พอได้แต่ยังไม่
ลูกไปเอางี้นะไปซ้อมแรงๆมา แล้วเดี๋ยวมาหาครู แล้วคนอื่นล่ะเสื้อม่วงๆนี่เป็นไง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะ เบอร์9เป็นไง จากไหนเอ่ยลูก เป็นไงบ้างชี้ได้ไหมอ้าวมีใครคิดว่าโค้ช เอ็งเกิด56ใช่ไหม อยู่โรงเรียนอะไรวะ
บางชันครับ
บางชันเล่นฟุตซอลได้ด้วย เพราะบางชันเล่นฟุตซอลนี่หว่า ตอนนี้อยู่ป.6 ใช่ไหม
ม.1ครับ
ฮะ
ม.1
ม.1 อยากมาอยู่หมอนทองไหม ก็ เรียนให้จบ สอบอีกเดือนครึ่งนะสอบเสร็จมาเลย โอเคนะเพราะปีหน้าครูก็จะต้องรับ56เนี่ยมานะโอเค ก็จดไปเลยนะดูนะเฮ้ยไม่ต้องไปคัดที่อื่นเลยนะ
มีเบอร์พ่อเบอร์แม่นะครับ ให้หน่อยครับ
นะ แล้วมีใครอีกเนี่ย มีใครอีกไหมลูกใครจะแย้งไปเลยลูกว่าผมเล่นดีแต่ถูกกลั่นแกล้งบอกเลยกูเลย เอาบอกเลยกูบอกโค้ชเนี่ยเดี๋ยวกู อ่ะ ว่ามาเลยใครคิดว่าเล่นดี ผมอยากจะมาเล่นอีกอ่ะ ให้อาจารย์ดูโดยเฉพาะเลยเมื่อกี้ก็เห็นครูเนี่ยโอ้โหแขกเพียบเลย แต่ครูก็เห็นแล้วล่ะเห็นบ้างเห็นเนี่ยไอ้เจ้าที่นำเสนอมาก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะ มีใครอีก วันนี้เล่นไม่ค่อยดีเพราะท้องเสีย มีไหมไอ้เบอร์77นี่ก็ดูนั่นเนี่ยแต่มันก็ยังเบสิกนิดหน่อยนะ โอ้แต่ยังเล่นตำแหน่งอะไรวะ เซนเตอร์เหรอโอ้ไปเล่นด้านซ้าย เหรอ มาจากเรียนอะไร ฮะ
วัดสังเวช วัดสังเวช
โอ้ เฮ้ยวัดสังเวชเขาเล่นฟุตซอลดีนี่ว่ะ กูยังก็ไปแพ้คาที่มาเลย เฮ้ยลองเอาไว้หน่อยดิ เดี๋ยวฝากให้มาช่วยฟุตซอลหน่อยว่าปีหน้าพวกนายต้องเล่นโอกาสนี้อีก มีใครอีกลูกแย้งมาเลยที่แย้งมาดิเดี๋ยวผมปล่อยกลับบ้านแล้ว ผมเล่นดีครับแต่โค้ชไม่มองผมเลยโค้ชมัวไปเล่ที่ไหนกันไม่รู้ <coughs> มีไหม นะครูก็อย่างที่บอกแหละว่า จะค่อนข้างจะมีภาระเยอะ สังเกตไหมนั่งคุยกับพระเอกช่องเจ็ดอยู่เนี่ยต้องยาวนานนะ แต่พยายามให้ครูเป็นพระเอกช่องเจ็ดให้ได้ เขาถามว่าเรื่องอะไรวะ นี่หรือคนครูบอกตอนนี้ นะก็ดูนะพวกที่ไม่ผ่านเนี่ยเอาวันหน้ามาอีกนะลูกไม่กำหนดว่าจบแล้ววันนี้ลูกมาได้อีก ไปมาถ้าอยากรู้เดี๋ยวถามเลยผมบกพร่องเรื่องอะไรครับ ผมอยากเล่นสไตล์เนี้ย เล่นได้ไหมผมไม่เข้าใจอย่างประตูเนี่ย ผมจะเล่นยิงได้ไหมแบบไหนไงก็ถามเลยอย่างไอ้เจ้านี้ประตู5เท่าไหร่นะ
ห้าห้าครับ
อย่างเงี้ยโอเคก็ดูไป นะครับเพราะว่าครูก็ต้องทำ แต่พื้นฐานมาไล่มันจนถึง18 ปี ครูจะไม่ไปหยิบฉกฉวยของใครมานะ เพราะว่าชีวิตครูจะไม่ไปปล้นใครเด็ดขาด แต่ถ้ามาก็มาตั้งแต่เล็กๆเลยเลี้ยง แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ นายรู้สึกว่านายปีกกล้าขาแข็งแล้วอยากไปที่อื่น ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้ไปลามาไหว้ อย่างน้อยก็มีครูคนนี้เคยสอนให้เราแข็งแกร่งเก่ง ไม่อยากให้เราลืมตรงนี้นะอย่าลืม อย่าลืมเรื่องเมื่อวาน และวันนี้เราจะเป็นวันที่ดีแต่ถ้าเราลืมเรื่องเมื่อวานว่าอะไรปุ๊บวันนี้เราดีไม่ได้ เพราะเราลืมสิ่งดีๆไปหมดแล้ว นะโอเคตามนี้มีใครแย้งอะไรไหม ผู้ปกครองมีท่านใดอยากจะสอบถามอะไรไหม ได้นะผมเปิดโล่งเลยนะ ที่เราเนี่ย
อยากให้หลานมาอยู่นี่ค่ะ
แม่ต้องพยายามนิดนึงนะเดี๋ยวให้ผมสร้างหอใหม่อีกหอหนึ่งนะ นี่กำลังสร้างแม่ไปดูนะกำลังจะรับเด็กเพิ่มอยู่นะแต่ตอนนี้มันจะลำบากนิดตรงที่ว่าเรื่องหอพักนี่แหละ คือก็รู้ๆเนี่ย ครับเดี๋ยวรอผมไล่เด็กเก่าออกไปก่อน นะลูกนะขอบใจมากลูกติดตามหมอนทองนะอย่ารังเกียจหมอนทองรักหมอนทองเจ้านี่ก็เล่นพอได้แต่เราเรื่อง ร่างกายนี่แหละมีอุปสรรคนิดหนึ่ง ว่าจะมาทำให้ มาแทนเตวรากรช่างเขียนดี เราอาจจะเปลี่ยนเป็นนี่อาจจะเป็นวรากรช่างอ่านดีก็ได้นะ
อนัทเหรอ ชื่ออนัทนะอิสลามใช่ไหม ชื่ออนัท
บ้านอยู่ที่ไหน นครเนี่ย เฮ้ยพยายามนะเว้ยนั่นหน่อยนะแล้วอยู่มอะไรแล้วม.5โรงเรียนอะไร
51
เหรอ นี่กำลังจะไปเที่ยวนครนะเว้ยเดี๋ยวครูจะเป็นนั่นแหละจะหาครูที่นครอีกที คัดกับครูคัดง่ายนะครูเป็นคนใจดีมากเลย นะโอเคขอบใจมากลูกสวัสดีครับสวัสดีครับลูกเดี๋ยวใครที่มีรายชื่ออยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวโค้ชก็จะตอบไปจริงขอบคุณนะพ่อแม่ครับขอบคุณมากๆเลยครับ ครับ สวัสดีลูก
เอาเบอร์พ่อเบอร์แม่มาแล้วโอเคแล้ว
ฮะ 2324คืออะไร
เอาใครอยากถ่ายรูปครูเดี๋ยวทยอยมา
เขาบอก
ครับแม่ อยากให้เซ็น
เก็บของได้ป่ะพี่
ยัง
เอ้าอาจารย์เขามีลายเซ็นเหรอ
อาจารย์ต้องมีลายเซ็นสิคุณ
โน้ อาจารย์เขามีลายเซ็นนะ เอาเฟี้ยวเลยนะ อาจารย์มีลายเซ็น
คนขึ้นเยอะมาก เป็นวันไหนยังไง
เดี๋ยววันจันทร์คุยกับคุณให้วันจันทร์เปิดเนี่ยแต่ลองถามดู
ว่า
ถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไรก็
มันติด contract
อาจารย์จะชิมแบบใส่น้ำแข็งป่ะอาจารย์จะใส่น้ำแข็งมา
สปอนเซอร์ชิมแบบเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ คือไม่ใช่บุคคลเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเขามาสนับสนุนทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทีมคือทั้งหมดไม่ใช่แค่ อะไรอย่างเงี้ย
MOU ของโรงเรียน
เดี๋ยวจะได้อ่านด้วยไง
ใช่ใช่เพราะว่า
มันมี ปีหนึ่งปะ ปีหนึ่ง2 ปี2 ปีนะไม่จะได้มีข้อมูลไปคุยกับเขาได้
2 ปี แล้วก็ดูแล
ไอ้นี่ใช่ไหม
ดูแลมวลกระดูกกับมวลกล้ามเนื้อ ไอ้ตัวนี้
มัน
พี่มา พี่มา
จะมา
ใช่ปะ สัมภาษณ์ได้ปะ
ไม่ได้มี อันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่น่าจะ วันจันทร์